Xmax แกรกไม่เกรงใจใครจริงครับ
เรามาลองทดสอบดูก่อนครับกับ
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับทาง
นะตัวใหม่ของเรานะฮะเราเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเรามาทดสอบดู
PR ขาใหญ่ของ Yamaha นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
นะครับ ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะเราต้องดูเองนะครับ
Xmax ตัวใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยคือผมใฝ่ฝันเลยนะ จะได้ขับคนแรกๆ และนี่คือทริปแรกเลยนะครับที่ทาง Xmax เขาก็จัดมานะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ
ดูตัวเองดีกว่าไม่เท่านะจากฟังคนอื่นเข้ามานะฮะ
มันมีความใหญ่มีความ คือเรียกว่าใหญ่แบบเนี้ยไม่น่าจะขับในเมืองได้คล่องตัว แต่ปรากฏว่าดูจากการเข้าโค้งจากการที่ใช้ การ handling ต่างๆนานาแล้วเนี่ยผมว่าโหมันคล่องตัวแล้วก็แบบ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ แอบมาเสียบข้างหลังเงียบๆด้วย
ใช้การเดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายด้วยผมว่าด้วยการที่วางขาด้วยก็ความใหญ่โดยเฉพาะยิ่งตัวผมใหญ่ด้วยนะ
รถเรามีค่อนข้างเยอะนะฮะทดสอบนะก็สี 5สีมีครบเรื่องเดิมนะแต่ว่ามีสีละคัน
เบาะข้างหลังเนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับตัวผมนี่สูง 185 เซนติเมตรนะแต่ว่านั่งแล้วแบบ
มีสีละคัน เรื่องเดิมสีละคัน
ไม่ต้องงอขาเนี่ย
คันละสี ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะเชิญเลยครับนี้นะ
ด้วยความสวยงามแล้วก็โดยเฟรมของเขานะครับตัวใหม่ด้วยอันนี้ผมชอบมากๆนะครับ
โอเค คุยกันครับดับเครื่องได้เลยดับเครื่องได้เลย
คือความสวยงามแล้วก็ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมว่า
ดับเครื่องได้เลย
เดี๋ยวเรื่องของสมรรถนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ชุดต่อไปเตรียมพร้อมนะใครที่ต้องการทดสอบครับเรียนเชิญได้เลยครับมา
ด้วย ODO นะครับหรือว่าในส่วนของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ชุดอุปกรณ์ใครที่เตรียมพร้อมหรือเตรียมของตัวเองมาก็เชิญเลยครับมา พร้อม
ก็จากที่เราได้ไปฟังข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้า Xmax 300 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัว minor change ใหม่ล่าสุดแต่มันไม่ได้ minor change แบบนิดๆหน่อยๆคือทั้งเฟรมหน้านะครับเรื่องของไฟนะครับไฟข้างนี่คือถ้าเกิดแบบแตกอ่ะโอเคอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดแต่ว่าถ้าแตกเฉพาะตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับก็เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าทั้งตัวเฟรมนะครับตัวกระจกบังลมข้างหน้านี่นะครับ มันจะใช้ของตัวเก่าไม่ได้ฉะนั้นเท่ากับ minor change เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นโฉมหน้าตาของเจ้า Xmax ตัวใหม่นี่นะครับก็เลยดูแปลกแตกต่างไปจากตัวเดิมนะครับผมบอกได้เลยว่ามันสวยขึ้นแล้วด้วยความที่เขาเนี่ยนะครับออกแบบมาในช่วงของ การนั่งนะครับมันจะค่อนข้างกว้างน้อยลงนะครับแต่ว่ามีความใหญ่ขึ้นคือมันยาวออกไปนะครับก็เลยทำให้สามารถที่จะนั่งค่อมได้ง่ายๆคือผู้หญิงก็จะนั่งได้ผู้ชายก็จะนั่งดีนะครับแล้วเวลาการเข้าโค้งเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยคือ เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอะยอดฝีมือมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าพอเราเข้าโค้งหน่อยเนี่ยนะครับ ความสูงของรถของเขาเนี่ยนะครับมัน ใกล้เคียงกับพื้นถนนมากขึ้นก็ทำให้เราดูเหมือนกับแบบเราแบนเข้าโค้งเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการออกแบบมาคือดีไซเนอร์ของเขานะครับก็ต้องการออกแบบมาให้ทั้งคนตัวสูงตัวเตี้ยเนี่ยนะครับขี่ได้สบายคือพอมันโหลดลงไปบางทีคนตัวสูงอาจจะขี่ไม่สบายหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพราะว่าเขาเผื่อช่วงของการวางเท้าอะไรไว้ด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องหลักของสรีระเนี่ยที่ให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างคนตัวสูงกับคนตัวเตี้ยหรือว่าพูดง่ายว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะ balance กันแล้วก็รายละเอียดของเขานะครับในส่วนของเรื่องของช่วงล่างถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงล่างเดิมๆแต่เนื่องจากว่าพอเขาทำให้มันขับขี่ได้ง่ายขึ้น ทั้งผู้หญิงผู้ชายมันก็เลยทำให้เข้าโค้งแล้วก็การควบคุม ทั้งตัวแฮนด์แล้วก็เรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกง่ายดายด้วยนะครับ สำหรับ Xmax 300 ตัวนี้นะครับผมอยากจะให้เน้นไปในส่วนของเรื่องของ รายละเอียดของหน้าจอนะครับเพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยนะครับมีรายละเอียดมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่นะครับเพราะว่าพอเปิดมาปุ๊บนี่นะครับมันก็จะมีตัวโลโก้ของ Yamaha ขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งหมดเป็นดิจิตอลหมดแล้วก็ แน่นอนว่าในส่วนของ การใช้งานนะครับของเขาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยนะครับ มัน <laughs> นะครับมันก็สามารถเลือกโหมดได้คืออย่างนี้ Xmax ตัวนี้นะครับมันเป็น Y Connect มันเป็น Y Connect ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้บลูทูธได้ใช้เชื่อมต่อเรื่องของการฟังเพลงได้นะครับเรื่องของการตรวจสอบทริปคอมพิวเตอร์หรือว่าที่เราเรียกกัน ODO นะครับใน เมื่อกี้นี้คือ ODO เลื่อนกลับมาก่อนปุ๊บนี่ ODO ในรถยนต์แต่ว่าที่มอเตอร์ไซค์ของ Yamaha เขาจะเรียก Odo นะครับเขาเรียก Odo ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือทริปคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับทริปคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้หลายฟังก์ชันหรือว่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยนะครับก็จะให้ รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกโหมดต่างๆนานาได้ทั้งโหมดการขับขี่โหมดของความปลอดภัยโหมดเรื่องของ Entertainment โหมดของเนี่ยครับอย่างเรื่องของอากาศเขาก็จะมีนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของรอบอากาศนะครับว่ามันสามารถที่จะ set up ได้หรือว่าจะเอา บรรยากาศตอนสดๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดเบาะนะครับ นะครับเบาะเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างกว้างขวางก็เห็นว่าเนี่ยครับสามารถใส่หมวกครึ่งใบแล้วก็ใส่หมวกเต็มใบได้นะครับฉะนั้นเรื่องของการบรรทุกสัมภาระ ของใต้เบาะที่นั่งเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเบาะเนี่ยเขาจะทำให้แบบว่าคนตัวเล็กเนี่ยสามารถนั่งได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าความกว้างขวางของการเก็บสัมภาระเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ทั้งหมวกกันน็อกใส่ หมวกกันน็อกครึ่งใบแล้วก็หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วนะครับก็ยังมีเหลือที่สำหรับว่าใส่สัมภาระของอย่างอื่นอีกด้วยนะครับแต่ว่ารถตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อที่จะนะครับให้ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะไว้ rack ได้นะครับพอไว้ rack เราก็จะไว้กระเป๋าได้นะครับจริงๆแล้วกระเป๋าด้านหลังกับใต้เบาะที่นั่งเนี่ยก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมีตู้ข้างๆหรอกนะครับมันไม่จำเป็นแล้วก็ยังก็ด้วยความสบายของเขานะครับก็อย่างที่เห็นจะให้เห็นขานะครับก็คือจะวางในลักษณะแบบยืดไปแบบนี้หรือวางแบบนั่งโซฟาก็ได้นะครับก็คือค่อนข้างสบายแล้วก็ คือตัวผมสูงแล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายผมก็เลยยังรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะเขาออกแบบยังไงนะครับว่าทำให้คนที่เป็นตัวสูงแบบผู้ชายหรือว่าอย่างผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะขับขี่ได้ง่ายเนี่ยผมก็เลยต้องยอมรับว่าโหตัวนี้คือเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าที่มีเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่อยากให้เน้นไปเรื่องของ Y Connect นะครับ เมื่อท่านเชื่อมต่อมือถือกับเจ้าตัวรถนี้แล้วนะครับบอกได้เลยว่ามือถือ iPhone ของคุณจะเป็น Android หรือเป็น iOS ก็ตามนะครับ มันก็สามารถที่จะแบบล็อกเวลาเดียวกันได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลของการเดินทางได้ด้วยนะครับ ทีนี้คุณก็ไม่ต้องกลัวแล้ว เวลาพอแบบว่าคุณจะขับไปที่ไหน หรือว่ามีแฟนเราจะขับไปที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าไปที่ไหนบ้างอะไรนะครับ ก็ ดีครับสวยงามนะครับ ราคาของเขานะครับที่ 189,900 บาทนะครับ ก็เป็นราคาเดียวเลยนะครับ ลองไปดูกันครับผม